สวัสดีครับ
ดิฉันณัฐยาเสริมสินนะคะรับหน้าที่เป็น พิธีกรวันนี้นะคะอดีต ผู้ชำนาญการพิเศษ
โรงเรียนสำหรับผมครับผอ.คชกฤษศาสนสุขนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหัวถนนเคยเป็นครูเก่าที่โรงเรียนนี้นะครับโรงเรียนวัดกงลาดแล้วก็สอบผอ.ได้นะครับก็เป็นผลผลิตของที่นี่
ใช่ค่ะ
ก็มาเป็นพิธีกรในงานนี้ด้วยครับ
มาแบบผอ.บอกว่ามันเกินคาดหมายใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แต่ว่าร้อยโต๊ะค่ะขอเสียงปรบมือให้ศิษย์เก่าทุกท่านค่ะ
ขอเสียงปรบมือ โอ้โหหนาแน่นมากนะครับเห็นแล้วชื่นอกชื่นใจ
ชื่นใจมากเลยค่ะ
อย่างนี้การพัฒนาของ
การคืนสู่เหย้าชาวน้ำเงินขาวนะคะคือโรงสีประจำโรงเรียนวัดกงลาดก็คือสีน้ำเงินขาวนะคะ
ใช่ครับ กี่ปีแล้วนะครับ
ครบ100 ปี
โอ้โหนี่ผมนี่ขนลุกเข้าไปอีก100 ปีแล้วนะครับ
นะคะ ใช่ ตัวเองเป็นศิษย์เก่าก็ขนลุกมากเพราะว่าปีนี้เป็นครั้งแรกนะคะ
นะครับเปิดเป็นโรงเรียนประชาบาลแห่งแรกในตำบลห้วยด้วนในระยะที่เรียนหลักสูตรแรกนะครับก็คือใช้ชื่อว่าโรงเรียนวัดกงลาดสถิตเสนาคาร ปีพุทธศักราช 2510 นะครับเปิด
ก่อนอื่นต้องขออนุญาต ใช้สรรพนามว่าคุณครู ผมมีความคุ้นชินกับคำว่าครู คำว่าครูจะมีความขลังมากกว่าคำว่าอาจารย์ ก็ขออนุญาตไม่ดูสคริปต์แล้วกัน เพราะว่า เวลาผมมาดูสคริปต์มันเหมือนเอาหนังสือมาท่องให้คุณครู ฟังผมก็ขอกราบสวัสดี ครูบาอาจารย์ทุกๆท่าน โดยเฉพาะผู้อำนวยการบุญเรืองปาแสงกุล ประธาน คณะกรรมการศึกษา แล้วก็ รวมทั้ง แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ทุกท่านมีเกียรติเท่าๆกัน ศักดิ์ศรี เกียรติยศ เท่ากันทุกๆคนครับ ก็ คำว่าครูมีความยิ่งใหญ่ ต่างคนต่าง ให้ความรู้ ผลัดกันเป็นครูซึ่งกันและกัน โรงเรียนวัดกงลาดก็ ตั้งตั้งแต่ 2467 ณ ปัจจุบันก็ 100 ปี ไม่ว่าการเวลาจะหมุนเปลี่ยนไปเช่นไร เทคโนโลยีจะเปลี่ยนไปแต่ความผูกพัน ความคิดถึง วิชาความรู้บรรยากาศที่เล่าเรียนมายังไม่จางหาย สนามฟุตบอลแห่งนี้ถ้าสมัยก่อนใครเดินลัดสนามนี่ก็จะถูก ครูใหญ่ลงโทษ ลงโทษด้วยวิธีการบิดพุง เจ็บมาก ทีหลังจะได้จำไม่เรียนรัฐศาสนา ครับก็ณค่ำคืนวันนี้ อย่างที่ทุกท่านคาดหวังว่าจะมีแค่20โต๊ะแต่ มาถึง100โต๊ะปีหน้าก็จะเป็น1,000โต๊ะเพราะเรามีรุ่นลูกรุ่นหลานโตขึ้นมาเรื่อยๆถ้าใครอยากให้ปีหน้าจัดแบบนี้อีกเสียงปรบมือให้คณะจัดงานหน่อยครับ ครับก็ได้เวลาอันเป็นสมควร กับผม พันตำรวจเอกดร.พงษ์รัตน์หรือไพรัตน์ไพพรรณรัตน์ ชื่อเล่นชื่อไก่ไปที่ไหนก็จะมีแต่คนเรียกรองไก่เพราะเป็นรองผู้การอยู่ ปีนี้ก็ อาวุโส ถึงเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนยศก็รออยู่ ช่วงมกราถ้ามีข่าวดีก็จะมาแจ้งให้ทราบทุกท่านว่าศิษย์เก่าที่นี่ เติบโต มียศตำแหน่ง อยู่ที่ไหนก็จะแจ้งให้ทราบที่แจ้งให้ทราบที่ไม่อยากจะบอกว่าเป็นนายพลหรือเป็นผู้การเป็นอะไรแต่แจ้งให้ทราบว่าถ้ามีอะไรให้ช่วยเหลือติดต่อประสานงานมาได้มาหากันถูกแค่นั้นเองไม่ได้ต้องการบอกว่า มียศตำแหน่งอยู่ที่ไหนไม่อยาก แต่อยากจะบอกให้รู้จะได้มา พบปะ สัมพันธไมตรีกันได้สุดท้ายแล้วยศถาบรรดาศักดิ์ ทุกคนต้อง ล่วงพ้นทุกท่านสิ่งที่รักษาไว้มีแค่สองสิ่งก็คือสุขภาพและมิตรภาพ วันนี้ก็ขออนุญาต เรียนเชิญท่าน ผู้อำนวยการคุณครูบุญเรืองปาแสงกุล ประธานกรรมการศึกษาและประธานในการจัดงานในครั้งนี้ครับกล่าวเปิดงานขออนุญาตเรียนเชิญครับ
คณะกรรมการศึกษา ศิษย์เก่าและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ผมนายบุญเรืองปาแสนกุล เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนนี้ 16 ปีครับ ดูจะมากหน่อย ปัจจุบันนี้อายุย่างเข้า 87 ดร.ไก่เนี่ย ที่รายงานเมื่อกี้เนี่ย เป็นเด็กนักเรียนที่เล่นดนตรีเก่งที่สุดในโรงเรียน เป่าเมโลเดียนนี่ให้เป็นหัวหน้าเลยคุมได้หมด เพราะว่าใกล้ชิดกับดร.ไก่ดีมาก วัตถุประสงค์ของเราจัดงานวันนี้นะครับว่า เพื่อที่จะ ให้พวกเราที่เป็นศิษย์เก่าและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพได้รู้ว่า โรงเรียนวัดกงลาดเนี่ย ดำเนินกิจการมาเป็น100 ปี มีลูกศิษย์ลูกหาที่ได้ รับตำแหน่งหน้าที่เยอะแยะหมดทุกกระทรวงไล่แล้วนะกระทั่งกระทรวงการต่างประเทศซึ่งไม่น่าจะเกี่ยวข้องก็มีครับ ก็เป็นประเกียรติประวัติอันหนึ่ง เราจึงได้จัดงานวันนี้ขึ้นเพื่อให้ศิษย์เก่าศิษย์ใหม่และท่านผู้มีเกียรติได้มาพบปะและพูดคุยกัน ในอดีตเป็นโรงเรียนดีเด่นของจังหวัดนครปฐม3 สมัย นะโครงการอะไรที่ดีเด่นนี่โรงเรียนวัดกงลาดได้หมดครับ ประชาธิปไตยดีเด่นการเรียนดีเด่นจริยธรรมดีเด่นสิ่งแวดล้อมดีเด่นโครงการอาหารกลางวันดีเด่นนี่ได้รับหมดครับ อะไรให้บอก จะต้องการเงินเท่าไหร่อุปกรณ์อะไรให้บอก ผมก็สามารถจะบอกศิษย์เก่าให้มาช่วยได้โรงเรียนวัดกงลาดแห่งนี้นะครับจะดำรงและรักษาไว้ซึ่งคุณภาพการศึกษาสอนเด็กและเยาวชนให้มีคุณธรรมจริยธรรมอันดีตลอดไปบัดนี้ได้โอกาสดีแล้วผมขอเปิดงานนี้ชมรมศิษย์เก่าของน้ำเงินขาวของโรงเรียนวัดกงลาดณบัดนี้ครับขอบคุณครับ
นะครับ
นี่นะคะ อ๋อ นะคะท่านผอ.บุญเรืองบอกว่าให้ท่านเฒ่าแก่คุณเล็ก
วันนี้ เราครบ100 ปีวัดกงลาดโอภาสยิ่ง สรรพสิ่งพัฒนาพาสืบสาร สถาบันเลิศล้ำเป็นตำนาน ชนกล่าวขานโรงเรียนดีมีศีลธรรม รวมศิษย์เก่าสืบสารงานปีใหม่ อยู่ใกล้ไกลก่อเกิดอย่างเลิศล้ำ ครบ100 ปีผ่านมาน่าจดจำ จัดงานเพื่อเตือนย้ำน้ำเงินขาวศิษย์เก่าชาววัดกงลาดทุกท่านครับเสียงปรบมือดังๆครับ และใน
ความผูกพันหวังไตกังวล จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ฟ้าสั่งเอาไว้ เมืองไทยต้องมีเหินป่าเอ่ยสัญญาน่าได้กังวลเกิดมากี่หนจะขอทูเธอ บ้านเกิดเมืองนอน อย่าทอดใจหายให้ใคร บ้านเกิดเมืองนอน
ท่านนะครับวันนี้ผมดร.นวัฒน์ มุกดาราก็เป็นคณะกรรมการสภาวัฒนธรรมจังหวัดนครปฐม วันที่ 26 ถึงวันที่ 3 นะครับ 26 ธันวาคม 2567 จนถึง 3 มกราคม 2568 นะครับสภาวัฒนธรรมจังหวัดนครปฐมจัดงานมหาธิราชเจ้ารำลึกและมหกรรมวัฒนธรรมจังหวัดนครปฐมนะครับมีกิจกรรมต่างๆมากมายก็ขอเชิญชวนพี่น้องชาวโคราชไปร่วมกิจกรรมเพื่อระลึกถึงรัชกาลที่ 6 นะครับพระมหาธิราชเจ้านะครับขอบคุณครับ
ครับขอเสียงปรบมือให้ชุดการแสดงและที่
สวัสดีครับพี่น้องชาวน้ำเงินขาวโรงเรียนวัดกงลาดทุกท่านครับสวัสดีครับ หลายท่านรู้สึกว่างงว่าวันนี้ เชิญทหารขึ้นมาทำไมนะครับ นำเรียนนี้นะครับว่าผมกับรองไก่หรือว่าดร.ไพรัตน์หรือพงษ์รัตน์ในปัจจุบันเนี่ย เป็นเพื่อนรักกัน วันนี้ท่านบอกว่าที่โรงเรียนเพิ่งเป็นสถานศึกษาที่ให้โอกาสชีวิตของท่าน จนปัจจุบันนี้ท่านเป็นรองผู้บังคับการ อยู่ที่สงขลา ท่านบอกว่าถ้าไม่มีโรงเรียนแห่งนี้ ก็จะไม่มีคนชื่อไก่ ก็จะไม่มีคนชื่อไพรัตน์ก็จะไม่มีคนชื่อพงษ์รัตน์ในปัจจุบัน ผมได้เคยมาทอดกฐินที่วัดกงลาดแห่งนี้แล้วก็ได้ชำเลืองมองโรงเรียนแห่งนี้วันนี้เพิ่งจะทราบว่ามีอายุถึง100 ปี สิ่งใดก็ตามครับที่เป็นอายุ100 ปีโดยเฉพาะยิ่งประธานสถานศึกษาและอดีตผู้อำนวยการ ที่อยู่บริหารโรงเรียนแห่งนี้ถึง16 ปี ผมอยากจะขอให้พี่น้องชาวน้ำเงินขาวชาวกงลาดครับเสียงปรบมือดังๆให้กับท่านอีกสักครั้งหนึ่งครับ ขออนุญาตท่านอยู่ตรงไหนครับขออนุญาตท่านยืนโชว์ตัวนิดนึงนะครับ ผมประทับใจมากครับปรบมือดังๆให้ท่านหน่อยครับ นี่คือวีรบุรุษของโรงเรียนกงลาดโรงเรียนวัดกงลาด เป็นคนที่ผูกพันแล้วก็พันผูกโรงเรียนแห่งนี้มาก16 ปี ไม่เคยห่างหายและไม่เคยว่างเว้นหลังจากเกษียณแล้วท่านเกษียณอย่างเกษมเพราะได้มองเห็นโรงเรียนของเราเนี่ยพัฒนา อย่างสากล เมื่อสักครู่นี้ผมเดินผ่านหลายๆท่านซึ่งเป็นศิษย์เก่า ต่างก็สรุป เป็นบทบทหนึ่งเกี่ยวกับโรงเรียนวัดกงลาด แห่งนี้นะครับซึ่งสังกัดสำนักงาน พื้นที่ประถมศึกษาเขตพื้นที่ประถมศึกษา นครปฐมเขต1นะครับแล้วก็ประสบผลสำเร็จมากมายวันนี้ เราครบ100 ปีวัดกงลาดโอภาสยิ่ง สรรพสิ่งพัฒนาพาสืบสาร สถาบันเลิศล้ำเป็นตำนาน ชนกล่าวขานโรงเรียนดีมีศีลธรรม รวมศิษย์เก่าสืบสารงานปีใหม่ อยู่ใกล้ไกลก่อเกิดอย่างเลิศล้ำครบ100 ปีผ่านมาน่าจดจำจัดงานเพื่อเตือนย้ำน้ำเงินขาวศิษย์เก่าชาววัดกงลาดทุกท่านครับเสียงปรบมือดังๆครับ และในโอกาสนี้ หลายท่านคงจะเห็นแล้วนะครับผมไม่ให้เสียเวลาบนเวที ตามหน้า YouTube ตามสื่อต่างๆเราจะเห็นศิษย์เก่าดีเด่นของโรงเรียนวัดกงลาดแห่งนี้ สื่อถ้อยพจน์อรรถรสต่างๆเนื้อหาเกี่ยวกับเพลง โดยยึดมั่นถึงสถาบันหลักของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ วันนี้บทเพลงมากมายที่เขียนไว้และก็วันนี้มีผู้ที่นำเพลงนี้ไปขับร้องผมเดินไปหลังเวทีมาแล้วครับ นักร้องลูกทุ่งเสียงสถานโลกาเสียงสถานประเทศไทยอีกสักครู่หนึ่งจะขึ้นมาบนเวที แต่ในช่วงนี้ เสียงปรบมือต้อนรับประธานศิษย์เก่าของโรงเรียนเราครับพันตำรวจเอกดร.พงษ์รัตน์ ไพพรรณรัตน์บนเวทีเลยครับ แห่งชาติท่านหนึ่งที่ชื่อว่า อาจารย์ธนิตศรีกินดี ราชาขลุ่ยของเมืองไทย จนเป็นศิษย์เอกของอาจารย์ธนิตและวันนี้ ผลผลิตของ โรงเรียนวัดกงลาดครับ ศิษย์เอกของธนิตศรีกินดีศิลปินแห่งชาติไก่ไอดินหรือ ดร.ไพรัตน์ ไพพรรณรัตน์วันนี้ขับขานเสียงขลุ่ยเปิดงานก่อนนะครับก่อนที่จะเข้าสู่ความสุขอื่นๆนะครับ พัฒนาสังคมและกิจการเด็กเยาวชนสตรีผู้สูงอายุคนพิการผู้ด้อยโอกาสและความหลากหลายทางสังคมวุฒิสภา ท่านสมาชิกวุฒิสภาครับดร.วราภัสร์ ไพพรรณรัตน์ครับขออนุญาตเรียนเชิญบนเวทีเลยครับ ผลิตภัณฑ์โกแฮนนวัตกรรมใหม่สำหรับเส้นผมนะครับรับใช้พี่น้องในฐานะสมาชิกวุฒิสภา ครับและในโอกาสนี้อยากจะให้ท่านสวนะครับสมาชิกวุฒิสภาได้พบปะพี่น้องประชาชนนะครับในฐานะหลังบ้านของท่านดร.ไพรัตน์ ไพพรรณรัตน์นะครับว่า ในบทบาทของประธานกรรมาธิการในปัจจุบันนะครับนอกจากช่วยเหลือกิจการสตรีและก็สิ่งหนึ่งที่สำคัญอย่างยิ่งคือประสานองค์การ ระหว่างประเทศนะครับในการพัฒนากลุ่มชาติพันธุ์ด้วยใช่ไหมครับท่านสวครับอยากให้ท่านสวได้กล่าวพบปะพี่น้องประชาชนนะครับเรียนเชิญครับ
ขอบคุณกับพันเอกสนองธัญญานนท์นะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะเรียนท่านอาจารย์บุญเรือง ปาแสงกุลนะคะ คณะคุณครูอาจารย์ศิษย์เก่าและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ วันนี้รู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานครบรอบ100 ปีแล้วนะคะของวัดกงลาดนะคะเห็นศิษย์เก่าหลายท่านเนี่ยน่าจะอายุใกล้เคียงกับอายุโรงเรียนนะคะก็อยู่ยังท่านยังแข็งแรงมากเลยนะคะแล้วก็นั่นก็เป็นกำลังสำคัญในการจัดงานในวันนี้นะคะวันนี้ก็เป็นครั้งแรกด้วยไหมคะท่านรองครับได้ข่าวเป็นครั้งแรกในการจัดงานของวัดกงลาดนะคะแล้วก็มากันเยอะขนาดนี้นะคะก็ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างดีเลยนะคะต้องขอชื่นชมท่านประธานจัดงานแล้วก็คณะผู้จัดงานทุกท่านนะคะทำให้กิจกรรมดีๆวันนี้ได้เกิดขึ้นนะคะ ก็เห็น ดิฉันเองในฐานะสมาชิกวุฒิสภา หลายท่านถามว่าทำหน้าที่อย่างไรบ้างนะคะก็เมื่อกี้นั่งไปก็ถามกันไปนะคะก็ดิฉันขออนุญาตเรียนคร่าวๆนะคะว่าดิฉันเป็นประธานคณะกรรมาธิการพัฒนาสังคมและกิจการเด็กเยาวชนสตรีผู้สูงอายุคนพิการและผู้ด้อยโอกาสชื่อค่อนข้างยาวนิดนึงนะคะ มีหน้าที่และอำนาจในการพิจารณาคดีพิจารณาร่างพระราชบัญญัติกระทำกิจการพิจารณาศึกษา เรื่องใดๆเกี่ยวกับ การพัฒนาสังคมกิจการเด็กเยาวชนสตรีผู้สูงอายุคนพิการผู้ด้อยโอกาสและความหลากหลายทางสังคมรวมทั้งกลุ่มชาติพันธุ์นะคะแล้วก็พัฒนาคุณภาพชีวิตของคนไทยโดยรวมนะคะแล้วก็ ส่งเสริมความเสมอภาคส่งเสริมสวัสดิการทางสังคม สร้างหลักประกันทางสังคมนะคะแล้วก็เป็นหน้าที่โดยรวมๆนะคะก็ร่วมมือประสานกับองค์กรประชาคมทั้งในประเทศและต่างประเทศนะคะก็เป็นงานที่ครอบคลุมนะคะแล้วก็ถือว่าดิฉันเองก็เป็นคนหนึ่งถือว่าเป็นคนของกงลาดเหมือนกันนะคะว่าเป็นเพราะว่าเป็นลูกสะใภ้ของบ้านกงลาดนะคะวันนี้ก็รู้สึกปลื้มใจเพราะว่า ท่านรองก็บอกมาได้สักอาทิตย์หนึ่งอะค่ะจริงๆท่านวันนี้ก็จริงๆภารกิจค่อนข้างเยอะอยู่นะคะช่วงนี้ค่ะแต่ว่าก็ต้องมานะคะเพราะว่าเป็นเราถือว่าเป็นลูกหลานของวัดกงลาดที่บ้านกงลาดด้วยนะคะก็วันนี้ก็ยังไม่เห็นคุณย่าเลยนะไม่รู้คุณย่านั่งอยู่ตรงไหนนะคะก็ วันนี้ประธานชมรมก็เป็นท่านรองพงษ์รัตน์นะคะ ซึ่งวันนี้ก็ ตื่นเต้นมั้งคะเพราะว่าเขาตามตลอดเลยนะคะว่าจะต้องมางานนี้นะคะแล้วก็พอมาแล้วก็ชื่นชมแล้วก็ชื่นใจกับศิษย์เก่าทุกท่านนะคะที่ สร้างสรรค์ให้เกิดวันนี้ได้ก็ขอให้งานวันนี้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะแล้วขอให้อายุของโรงเรียนแล้วก็ท่านอายุศิษย์เก่าทุกคนเจริญรุ่งเรืองขึ้นไปอายุยืนยาวนานๆเลยนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขค่ะขอบคุณค่ะ
กับเสียงปรบมือกับท่านสมาชิกวุฒิสภาครับดร.วราภัสร์ ไพรพรรณรัตน์ ในโอกาสนี้เรียนเชิญท่าน บ้านกงลาดมีสะใภ้เป็นสวด้วยนะครับ เสียงปรบมือดังๆอีกครั้งนะครับ ครับขอบคุณท่าน
มีด้วยนะครับชุดโต
มีชุดโตอีกหนึ่งชุดนี่ขนาดชุดเล็กนะ
ขออนุญาตลาด้วยวลีสั้นๆเนื่องจากมีความผูกพันวังไกลกังวลจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ฟ้าสั่งเอาไว้ เมืองไทยต้องมีผืนป่าเอ่ยสัญญาหน้าไกลกังวลเกิดมากี่หนจะทอดเธอ บ้านเกิดเมืองนอน อย่าทอดไม่คลายให้ใคร บ้านเกิดเมืองนอน อย่าทอดไม่คลายให้ใคร สุดหัวใจเธอองค์จักรีทั่วถิ่นไทยรักเธอแผ่นดิน สุดหัวใจเธอองค์จักรี ปฐมเจดีย์รักเธอ
แผ่น ดิน
ขอทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันครับ
ครับเสียง